ปีนี้คือปีค.ศ. 2112 และพวกเราน่าจะเป็นมนุษย์กลุ่มสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ในจักรวาล พวกเราที่เหลือไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเป็นปีอะไร แต่มันเป็นตอนที่มนุษย์ประสบความสำเร็จในการเดินทางด้วยความเร็วที่เกือบจะเทียบเท่ากับความเร็วแสงได้อย่างปลอดภัย และนั่นก็เป็นสิ่งที่นำไปสู่การขยายอาณานิคมและท่องอวกาศครั้งยิ่งใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นในปี 2101 มนุษย์ที่ถึงแม้จะเดินทางไปยังดาวหลายดวงและสร้างอาณานิคมขึ้นบนดวงดาวพวกนั้นจนเหมือนกับเป็นดอกเห็ดที่สปอร์ของมันฟุ้งกระจายไปทั่วและขึ้นในทุกๆที่ที่มันลอยไปตกอยู่นั้น มนุษย์ก็ยังไม่พบดาวดวงไหนเลยที่เหมาะจะให้สิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่บนโลกอาศัยอยู่จริงๆได้เลยสักดวง ดาวพวกนั้นถ้าไม่ร้อนจนเกินไปก็จะเย็นเกินไป และแน่นอนว่าชั้นบรรยากาศของดาวเหล่านั้นก็จะไม่เหมาะหรือไม่ก็จะไม่สามารถใช้ในการหายใจได้ไปเลย เช่น ดาวบางดวงก็เต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์บ้าง ซัลเฟอร์ไดออกไซด์บ้าง ไฮโดรคาร์บอน แอมโมเนียน หรืออะไรอื่นๆ ที่แทบจะการันตีได้เลยว่า หากคุณสูดมันเข้าไปแล้วล่ะก็ คุณจะได้เดินทางไปยังโลกหน้า แบบไม่ต้องใช้ยานอวกาศอย่างแน่นอน อาณานิคมที่พวกเราอยู่ก็เหมือนกัน พวกเราต้องอาศัยอยู่ในโดมที่ถูกสร้างขึ้นมาบนดาวเคราะห์ที่ข้างหลังกำแพงหนาเตอะนั่นสามารถทำให้คุณตายได้ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาที หรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ โดยในโดมนี้เรามีอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการกรองทุกอย่าง ตั้งแต่น้ำ อากาศ และอื่นๆเท่าที่พวกคุณจะคิดออก เพื่อให้เราสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ และอย่างที่ผมบอกไป เพราะว่ามนุษย์ไม่เคยเจอดาวดวงไหนเลย ที่เหมาะสมกับการใช้ชีวิตอยู่จริงๆ การค้นพบดาวดวงหนึ่งที่ทั้งดาวเป็นเหมือนกับสวนที่ถูกดูแลอย่างดี ก็ทำให้มนุษยชาติรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นบ้านหลังใหม่ที่พวกเขาใฝ่ฝันถึง มันเหมาะกับการใช้ชีวิตอย่างมาก มากจนพวกนักสำรวจพบว่ามันมีชีวิตอื่นอาศัยอยู่บนนั้นแล้ว จากคำบอกเล่าบอกกันมาว่า สิ่งมีชีวิตนั้นดูเหมือนจะยังเป็นพวกที่ไม่ได้มีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีอะไรมากนัก และหลังจากการถกเถียงกันสักพักของหลายฝ่าย ที่ดูเหมือนจะไม่มีใครออกปากคัดค้านอะไรในการที่จะเข้าไปยึดครองดาวดวงนี้ ในที่สุด พวกเขาก็ตัดสินใจกันว่า ดาวดวงนี้ต้องการความเจริญ แต่มันเป็นความเจริญในแบบของพวกเขานะนะ พวกเขาส่งกองกำลังจำนวนหนึ่งพร้อมกับของเล่นสุดไฮเทคที่เหมือนมีไว้ทำลายมากกว่าสร้าง เพื่อที่จะพยายามโชว์ว่ามนุษย์เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตพวกนั้นขนาดไหน ดูเหมือนพวกเขาจะถึงขั้นยึดเอาพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นที่ตั้งฐานที่มั่นและส่งข้อมูลกลับมาว่าสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนั้นป่าเถื่อน และต้องมีใครสักคนหยุดพวกมัน ต่อไปนี้ผมจะขอเรียกสิ่งมีชีวิตพวกนั้นว่าเอเลี่ยนก็แล้วกันนะ ถึงแม้ว่าเราต่างหากที่เป็นเอเลี่ยนก็ตาม แต่ก็นั่นแหละ มันเข้าใจง่ายกว่านะ คุณคงคิดว่าการที่มนุษย์ที่มีเทคโนโลยีเหนือกว่าเอเลี่ยนพวกนั้นแบบเทียบกันไม่ได้จะเข้าบุกยึดครองดาวทั้งดวง ดูจะเป็นอะไรที่ง่าย เมื่อฟังจากการที่พวกเขาเจอว่าหมู่บ้านเล็กๆของเอเลี่ยนนั่นยังคงใช้เทคโนโลยีที่ดูล้าสมัยพวกนั้นใช่ไหมล่ะ แต่มันกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วกองกำลังที่ส่งไปดาวดวงนั้นทั้งหมดโดนกำจัดทิ้งหมดเลยนี่สิ ใครจะไปคิดละว่าพวกเอเลี่ยนที่ดูล้าหลังทางเทคโนโลยีพวกนี้จะมีพลังจิตหรืออะไรประมาณนั้นด้วยนะ เอาจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร แต่มันทำให้กองกำลังที่ส่งเข้าไปบุกทำลายชุดแรกกลายเป็นซากศพให้หุ่นยนต์ต้องเข้าไปกู้ร่างของพวกเขากลับไปที่ฐาน ซึ่งก็คือยานที่พวกเขานั่งมานั่นแหละ ก่อนที่ไม่นานนักหลังจากนั้นยานทั้งลำจะกลายเป็นเพียงเศษซากและเศษเหล็กที่ไร้ค่า และเรื่องมันก็น่าจะจบลงแค่นี้ มนุษย์น่าจะเรียนรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า ความคิดและสิ่งที่พวกเขาทำมันเป็นอะไรที่ผิดพลาด และควรจะปล่อยมันเอาไว้แบบนั้น ทำเป็นลืมๆมันไปซะ โดยไม่เข้าไปยุ่งกับดาวดวงนั้น หรือไม่ก็ทั้งระบบสุริยะของมันอีกเลย ดาวเคราะห์ดวงเดียวไม่ได้คุ้มค่าอะไรกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นหรอก ซึ่งความสูญเสียที่ว่ามา มันก็มากพอจนผมบอกกับคุณตั้งแต่แรกแล้วว่า พวกเราน่าจะเป็นมนุษย์กลุ่มสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ในจักรวาล แต่คุณก็รู้ว่าความดื้อรั้นและความรักในศักดิ์ศรี มันเป็นส่วนหนึ่งของสันดานมนุษย์นะนะ แน่นอนว่ามันทำให้มนุษย์ส่งกองกำลังลงไปเพิ่มอีก คราวนี้เยอะกว่าคราวที่แล้วแบบคนละเรื่องเลย แต่มันก็เป็นอีกครั้งที่มนุษยชาติแพ้แบบราบคาบ ต่างกันที่คราวนี้เอเลี่ยนพวกนั้นส่งภาพโฮโลแกรมที่ดูเหมือนพวกเขาจะพูดภาษามนุษย์ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นภาษาอินโดนีเซียหรือญี่ปุ่นนี่แหละ แต่เอาเป็นว่ามันเป็นภาษาที่มนุษย์รู้จักแน่ๆ และพวกเอเลี่ยนก็ดู ไม่ค่อยพอใจเอามากๆ ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ พวกเอเลี่ยนยังถามอีกด้วยว่า พวกแกกำลังทำบ้าอะไรกันอยู่ และมันมีทางไหนที่เราจะยุติเรื่องบ้าๆนี่ไหม ซึ่งก็แน่นอนอีกเช่นกันว่า สิ่งที่มนุษย์ตอบกลับไปก็คือประโยคประมาณว่า โอ้ แน่นอน เราจะยุติเรื่องทั้งหมดนี่ ก็หลังจากที่เรายึดดาวของพวกนายได้แล้วยังไงล่ะ แล้วก็ดูเหมือนครั้งนั้น ทั้งสองฝ่ายจะด่ากันแบบสาดเสียเทเสียพอสมควร หลังจากเหตุการณ์นั้น เหมือนพวกเอเลี่ยนจะคิดว่าพวกระดับต่ำๆแบบทหารคงจะคุยแบบดีๆกันไม่รู้เรื่องแน่ๆ พวกเขาก็เลยส่งข้อความหาพวกผู้นำโลกแทน ทั้งผู้นำสหพันธ์อเมริกายุโรป จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิญี่ปุ่น และรวมไปถึงประธานาธิบดีแห่งดวงจันทร์ พวกเอเลี่ยนส่งโฮโลแกรมไปหาพวกผู้นำเหล่านั้นทุกคน เพื่อที่จะหาคำตอบว่าทำไมพวกมนุษย์ถึงพยายามโจมตีพวกเขา จริงๆเรื่องทั้งหมดมันควรจะจบลงแค่ตรงนั้น เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พวกผู้นำควรจะทำก็คือ การนำสันติสุขมาสู่ประชาชนของตัวเอง แต่ก็นั่นแหละ ความหยิ่งยโสและโอหังของมนุษย์ที่รวมเข้ากับความรู้สึกเสียหน้าที่เสียกองกำลังทหารไปเป็นจำนวนมากให้กับเอเลี่ยนที่ดูแล้วล้าหลังสุดๆในสายตาของพวกเขา ทำให้คำว่าสันติสุขไม่เหลืออยู่ในหัวของคนพวกนั้นเลย พวกผู้นำทุกคนต่างเห็นพ้องตรงกันว่าพวกเขาควรจะแสดงพลังให้เอเลี่ยนพวกนี้เห็น และยังคงประเมินความสามารถของเอเลี่ยนพวกนี้ต่ำเกินไปเหมือนเดิมถึงแม้จะผ่านเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นมาหมาดๆพวกนั้นก็ยังบอกเอเลี่ยนว่า เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสงคราม และตัดสินใจที่จะบุกดาวดวงนั้นอย่างเต็มกำลัง แต่ถึงแม้มนุษย์จะตัดสินใจเดินหน้าแบบเต็มสูบขนาดนั้นแล้วก็ตามผลที่ได้กลับดีขึ้นกว่าเดิมเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น พวกเขาทำได้เพียงแค่ถล่มอาคารไป 2-3 หลัง ในขณะที่ยานรบของมนุษย์นั้นถูกสอยร่วงไปทีละลำทีละลำเรื่อยๆจนบางจังหวะมันน่าจะดูคล้ายกับฝนดาวตกบนฟ้าถ้ามองมาจากดวงดาวดวงนั้นเลยละมั้ง และในเวลาเพียงไม่ถึงเดือนตั้งแต่การบุกเต็มกำลังนั้น มนุษยชาติก็ได้เสียกำลังรบไปแล้วถึง2 ใน 3ในขณะที่ดาวดวงนั้นแทบจะไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนอะไรเลย แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพลังรบของมนุษย์มันไร้ประสิทธิภาพขนาดไหนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับดาวดวงนี้ มันดูเหมือนจะได้เวลาแล้วที่มนุษย์ควรจะรู้ตัวและพูดว่าโอ้โอเคขอให้ทุกคนมีความสุขนะ แล้วเผ่นแนบไปให้ไกลจากดาวดวงนี้ที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยหวังว่าเอเลี่ยนพวกนั้นจะยอมรับความพ่ายแพ้ของมนุษย์เพียงเท่านี้และไม่มาตามเอาเรื่องมนุษยชาติต่อ แต่ถ้าคุณถามผมนะ ผมว่ามนุษย์โลกตอนนั้นคงไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมจะใช้เหตุและผลหรือพร้อมจะยอมรับความพ่ายแพ้ของตัวเองได้ละมั้ง พวกเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะแสดงให้พวกเอเลี่ยนเห็นถึงพลังที่แท้จริงของมนุษยชาติแทน พวกเขาตัดสินใจที่จะส่งยานรบขนาดใหญ่ยักษ์ที่มีหัวรบระเบิดคล้ายกับนิวเคลียร์อยู่ในนั้นจนแน่น มันเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพที่สุดที่มนุษย์เคยพบและเคยครอบครอง มันเป็นเหมือนกับระเบิดต่อต้านสสารที่จะทำให้ทุกอย่างที่อยู่ในระยะระเบิดสูญเสียมวลของมันไป และเมื่อของสิ่งนั้นไม่เหลือมวลที่จะให้แรงโน้มถ่วงดูดมัน ระเบิดนั่นก็จะทำให้ทุกอย่างที่อยู่ในระยะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ เอาจริงๆผมก็ไม่แน่ใจนักหรอกว่าหลักการการทำงานของมันคืออะไร แต่เอาเป็นว่ามันรุนแรงถึงขนาดที่ว่าระเบิดแบบนี้3ลูกก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ดาวเคราะห์ขนาดเท่าโลกกลายเป็นเพียงแค่ขยะอวกาศภายในเวลาไม่ถึงนาที ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวและรุนแรงมาก มากพอที่จะทำลายดาวเคราะห์ที่สวยงามดวงนั้นถึงแม้พวกเขาจะไม่เคยรบชนะเอเลี่ยนพวกนั้นสักครั้งเลยก็ตาม เพราะงั้นรอบนี้ผมก็คงพูดได้แค่ว่า เก่งมากไอ้พวกบ้า ในท้ายที่สุดแล้วดาวดวงนั้นก็แตกสลายไปจนไม่เหลืออะไร และถึงแม้มนุษย์จะสูญเสียกำลังรบไปเกือบทั้งหมด แต่เฮ้สุดท้ายพวกเราก็ชนะนะ อย่างน้อยพวกเราก็คิดแบบนั้น หลังจากที่พวกมนุษย์ฉลองชัยชนะได้ไม่กี่ชั่วโมง อยู่ดีๆก็เกิดรูหนอนขึ้นในบริเวณต่างๆที่มีประชากรของมนุษย์อยู่หนาแน่น ซึ่งนั่นรวมไปถึงที่โลกด้วย และสิ่งที่ออกมาจากรูหนอนนั่น มันก็เป็นอะไรบางอย่างที่ดูคล้ายกับแมลง แล้วมันก็เข้าทำลายทุกอย่าง ทั้งมนุษย์และสิ่งที่มนุษย์สร้าง แมลงพวกนี้ดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบจากอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟ สารกัมมันตภาพรังสี หรือแม้แต่อาวุธควอนตัม มันดูเหมือนไม่มีอะไรที่แตะตัวพวกมันได้เลยด้วยซ้ำ แมลงพวกนั้นมันเหมือนกับผีที่จะทำอะไรกับใครก็ได้ โดยที่ไม่มีใครแตะต้องตัวมันได้เลยสักนิด และมันใช้เวลาเพียงไม่นานนัก ในการเปลี่ยนโลกให้กลับไปสู่ยุคที่ดูเหมือนมนุษย์ไม่เคยมีตัวตนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนั้น แน่นอนว่ามนุษย์หลายส่วนได้ทำการหนีออกจากโลกได้ทัน และพวกเขาก็หนีมันมาได้หลายปี โดยการไปอาศัยอยู่ในอาณานิคมบนดาวดวงต่างๆ เพื่อเอาตัวรอด ซึ่งนั่นก็ทำให้เราได้รู้เรื่องราวที่คุณกำลังฟังอยู่นี่ แต่ถึงแม้มันจะดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะหนีมันพ้น สุดท้ายเจ้าแมลงพวกนั้นก็จะตามหาพวกเขาจนเจออยู่ดี ซึ่งนั่นก็นำไปสู่การล่มสลายของอีกหลายอาณานิคม ถ้าไม่ใช่ทั้งหมด พวกเราสังเกตจากการที่พวกเราไม่เคยได้รับการติดต่อจากดาวดวงไหนอีกเลย ผสมกับรายงานสุดท้ายที่เราได้รับเกี่ยวกับอะไรบางอย่างสีดำคล้ายกับรูหนอนที่ไปปรากฏขึ้นบนดาวของพวกเขา ซึ่งครั้งสุดท้ายที่เราได้รับการติดต่อจากดาวดวงอื่นก็ผ่านมา 6 ปีแล้ว และก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครหรืออะไรพยายามตามล่าพวกเราเลยในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา ซึ่งนั่นทำให้ทุกคนคิดว่ามันน่าจะจบลงแล้ว แล้วเราก็ดีใจมากด้วย ที่อาณานิคมของเราไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งอาณานิคมอื่นเพื่อให้เราอยู่รอด เพราะระบบทั้งหมดของเราสามารถนำของเกือบทุกอย่างกลับมาหมุนเวียนและใช้ซ้ำได้ ถ้าคุณเป็นมนุษย์และกำลังอ่านข้อความนี้ เราอยู่ในระบบสุริยะของดาว YZ Ceti บนดาวดวงที่ 3 จากดาวฤกษ์ อย่างที่เราบอก เราคิดว่าการตามล่ามนุษย์น่าจะจบลงแล้ว และหากพวกคุณเป็นผู้รอดชีวิต เราก็ยินดีต้อนรับคุณ โอ้ แต่เราขอคุณอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอกับเอเลี่ยนที่ไหนแล้วก็ รอบนี้คุณช่วยทำตัวดีๆกับพวกเขาหน่อยล่ะ ถือว่าเราขอนะ